รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทยและผมเอิร์ธสันอิทธิสุขนันท์ครับมีคนเคยกล่าวไว้นะครับว่าความเป็นไทยประกอบไปด้วยอัตลักษณ์สามอย่างด้วยกันครับที่รวบรวมกลายเป็นอัตลักษณ์แบบไทยๆอย่างแรกนั่นคือรอยยิ้มแบบคนไทยอย่างที่สองก็คือวิถีการใช้ชีวิตแบบไทยๆที่เรียกว่าพอเพียงเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับอย่างที่สามนั่นคือสถานที่ท่องเที่ยวแบบไทยๆที่เมืองอื่นหรือว่าประเทศอื่นไม่มีนั่นเองสามอย่างนี้รวมกันเป็นอัตลักษณ์แบบไทยที่วันนี้ทีเด็ดเมืองไทยจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกันแต่ว่าช่วงแรกของรายการครับมีอีกหนึ่งเรื่องราวเด็ดรอคุณอยู่กับทีเด็ดเมืองไทยครับ
Yeah, yeah. Oh, baby.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงทีเด็ดกทมครับแน่นอนว่าวันนี้ผมต้องมีเรื่องราวเด็ดๆในกรุงเทพมหานครมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วแหละครับโดยเฉพาะสถานที่ที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนกำลังแอบคิดอยู่นะครับว่าผมนั่งอยู่ที่ไหนในกรุงเทพมหานครของเรามีสถานที่ที่ตกแต่งได้ดูแบบย้อนวันวานคลาสสิกแบบนี้ด้วยเหรอมีครับคุณผู้ชมเพราะว่าที่นี่คือเพลินวานพาณิชย์นะครับหรือว่าที่วัยรุ่นแถวๆสยามเนี่ยเรียกกันติดปากว่าชุมชนบางรอดนั่นเองครับชุมชนแห่งนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวตามผมไปทำความรู้จักกับชุมชนบางรอดกันเลยครับ
I used to roll the dice, feel the fear in my enemy's eyes. Listen to the crowd would sing.
ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับคุณเปิ้ลนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้จัดการเขตที่นี่ครับขอถามก่อนเลยเนี่ยเพลินวานพาณิชย์ตอนชุมชนบางรอดเนี่ยผมว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยชื่อมันมีที่มายังไง
คือชุมชนบางลอดเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มีทหาร จี ไอ อะค่ะเขามาตั้งฐานทัพในเมืองสยาม
ครับ อ๋อ ชุมชนบางรอดนี่มีจริงๆเหรอ
ใช่แล้วก็จะมีความแตกต่างทางด้านแบบเชื้อชาติศาสนาเป็นชุมชนที่มีสีสันตลอดเวลา
ครับ นี่คือคอนเซปต์ของปัจจุบันนี้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีของเด็ด
ใช่ค่ะ ของเด็ด
อยู่ทั่วในชุมชนบางรอดแห่งนี้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช
ครับอ่าเริ่มต้นเลยเข้ามาเนี่ยต้องรับการ์ดก่อนถูกไหมฮะ
่ ใช่ค่ะ
การ์ดนี่คือเอาไว้ทำอะไรยังไงฮะ
การ์ดตัวเนี้ยจะมีมูลค่า คือหนึ่งพัน
ครับ
บาทอยู่ในบัตร
อืม
คือลูกค้าค่ะรับก่อนเข้ามาแล้วก็มาสั่งอาหารโดยใช้บัตรได้เลยหน้าร้านของเราค่ะก็จะมีแตกต่างกันไปก็คือพอเดินไปด้านซ้ายทางนี้ก็จะมีพวกเบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์ดำนะคะเป็นแคสเปอร์เบอร์เกอร์แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อหน้าคัง
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็จะมีขนมจีนเจาะแจ๊ะข้าวราดแกงและส่วนบาร์ใหญ่ด้านเนี้ยค่ะก็จะเป็นแบบพวกเครื่องดื่มกาแฟ
อืม ครับกาแฟชา เนี่ยอย่างกาแฟที่ผมทานเมื่อสักครู่นี้ย่ำรุ่งถูกไหมครับ
น้ำรุ่งค่ะ
คือชื่อก็จะมีชื่อเฉพาะ
ชื่อเฉพาะแตกต่างกันไปใช่ค่ะ
ฟังแล้วน่าสนใจ น่าจำ น่าสั่ง น่าลอง
ใช่ใช่
รสชาติเนี่ยคุณผู้ชมคือยังคงความเป็นไทยอยู่
ไทยแน่นอนเลย
นะครับเมนูที่เป็น signature ของที่นี่คืออะไรครับ
ถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นพวกไข่กระทะ
ครับผมอืม
ปอเปี๊ยะสด
นะครับ แล้วก็มีไอศกรีม
มีไอศครีม
ชิมแล้วเมื่อสักครู่นี้เด็ดมาก ไอศกรีมกะทิเป็น Homemade ถูกไหมครับ
เด็ดมาก ไอศครีมก็เป็นไอศครีม homemade แบบไทยๆเลยค่ะทำมาจากวัตถุดิบธรรมชาติแบบพวกแบบชาเย็นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
ครับผม ผม อื ม
ปกติข้างนอกเราก็จะหาทานไม่ได้ไอติมแบบนี้ใช่ค่ะ
ครับผมปัจจุบันนี้มีกี่สาขาครับ เพลินวันพาณิชย์เนี่ย
ห้าสาขาค่ะ
ครับ
ก็จะมีที่นี่แล้วก็ที่ทองหล่อค่ะทองหล่อสิบสามที่เมืองทอง
แน่นอนที่นี่ ครับผม
Beehive โครงการ Beehive เมืองทองแล้วก็มีที่หัวหินค่ะแล้วก็เพอร์เนอรี่วัชรพลค่ะ
ครับ ครับผม ซึ่งทั้งหมดก็จะตกแต่งแบบเนี้ยทุกสาขาไหมครับอ๋อคือ
ไม่ค่ะแตกต่าง
คือธีมจะต่างกันไปเหรอครับ
ค่ะใช่ในช่วงยุคที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นแบบไหนมันมีรายละเอียด detail อะไรบ้างเราก็จะเอามา mix กันใช่ค่ะ
ครับผม อืม Mood and Tone เป็นยังไง ทุกอย่างคือมันถูกดีไซน์ไว้หมดแล้วนะครับ
ทุกอย่างคือ ใช่
โดยคนที่เป็นคนออกแบบไอเดียทั้งหมดของที่นี่คือใครครับ
จริงๆคือไอเดียทั้งหมดเนี่ยจะมาจากคุณพัฒนาสหวัฒน์นะคะคุณก้อยเจ้าของ
ครับ อืม ครับ
ก็จะมีแบบไอเดียแปลกๆนะคะ
ครับผม แล้วก็เอามาแบบปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับยุคสมัย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างดูเมนูเนี่ยครับ นี่คือสังกะสี เมนูมีน็อตมีอะไรดูเท่มาก อยากจะไปดูก๋วยเตี๋ยวก่อนก็
ก็ผ่านแล้วก็เปิดใช่ค่ะ
ข้ามมาหน้านี้เลย นี่นะฮะ เพื่อความสะดวกสบายนะฮะของผู้ที่มารับประทาน
ใช่ค่ะ
อ่ะ ไปดูที่เมนูเครื่องดื่ม นี่ย่ำรุ่งนะฮะ จริงๆย่ำรุ่งคือกาแฟไทยนี่แหละ อรุณเบิกฟ้าจริงๆคือโอยัว
โอยัวค่ะ
อันนี้ก็คือผ่านการคิดออกแบบมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ และในในส่วนของชื่อเมนูก็คือจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกสาขาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะเหมือนกันทุกสาขา
ครับจะมีเมนูเฉพาะสาขาไหม อย่างเช่นว่าเมนูนี้ทานได้ที่นี่
ไม่มีค่ะมีทุกสาขาเลย
ครับผมอืมนะครับ มาตรฐานเดียวกัน
มาตรฐานเดียวกันค่ะทุกสาขาเนี่ยจะเป็นคงคอนเซปต์ของความเป็นไทยจริงๆคืออยากให้คนไทยได้ลองแบบเข้ามาใช้บริการดูอาหารของเราก็เป็นอาหารที่จริงๆแล้วหาทานยากทุกสาขาเนี่ยจะมีอาหารเหมือนกัน
ครับ
อยากจะมาถ่ายรูปหรืออยากจะมาชมบรรยากาศเนี่ยก็คือทางเราเนี่ยยินดีต้อนรับอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ก็คือสามารถใช้บริการได้ทุกทั้งห้าสาขาเลยนะคะ
ครับ
ก็ยังไงก็ขอเชิญชวนให้คนไทยทุกท่านได้ลองกลับมาทานกาแฟแบบคนไทยของเราดูบ้างค่ะแล้วก็อาหารไทยๆนะคะ
ครับผม คือผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนมีความเป็นไทยอยู่แล้ว แต่บางทีเราอาจจะรับวัฒนธรรมตรงนู้นตรงนี้เข้ามาอาจจะทำให้เราหลงลืมความเป็นไทยไปแต่พอมาที่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคือคนไทยภูมิใจในความเป็นไทยในเครื่องดื่มไทยๆสู้กาแฟต่างประเทศได้สบายมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ หลงลืมความเป็นไทยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม้กระทั่งต่างชาติเองก็ชอบใช่
ครับผมวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
นะอ่ะเดี๋ยวผมจะสั่งเมนูเด็ดของที่นี่ไข่กระทะไหม
ไข่กระทะก็ได้ค่ะ
ไข่กระทะนะเอามาโดนเลยนะ
ค่ะ
Now they walking is dead, lonely waking. One minute I The key. Next, the walls were closed on me, and I discovered.
และนี่คือหนึ่งเรื่องราวเด็ดๆที่ผมรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมนะครับในช่วงทีเด็ดกทมและอยากให้คุณผู้ชมได้ลองมาสัมผัสความเป็นไทยที่หาได้ง่ายๆใจกลางเมืองกับเพลินวานพาณิชย์ตอนชุมชนบางรอดแห่งนี้ครับเรื่องราวเด็ดๆของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอิร์ธกันต่อเลยครับ
Falling feel for some reason I can't explain. Once you
บรรยากาศคึกคักแล้วก็ดูสนุกสนานมากเลยทีเดียวนะครับมาถึงช่วงนี้กับทีเด็ดเมืองไทยครับจะพาคุณผู้ชมมาเล่นสนุกกันย้อนวัยกันหน่อยครับอยู่ที่สวนน้ำแห่งใหม่ล่าสุดของหัวหินครับนี่คือประจวบคีรีขันธ์กับวนนาวานั่นเองครับที่นี่เป็นสวนน้ำฝีมือคนไทยและแน่นอนเจ้าของเป็นคนไทยแต่ว่ามาตรฐานระดับสากลครับทั้งความปลอดภัยเรื่องราวของ adventure ความโลดโผนครับแล้วก็ความตื่นเต้นหวาดเสียวในระดับสากลแน่นอนของเขาเขาบอกว่าเป็นสวนน้ำระดับสากลที่มีธีมเป็น Forest Jungle เด็ดขนาดไหนเข้าไปด้านในกันครับ วันนี้ครับได้รับเกียรติจากไกด์พิเศษครับผมนะครับที่จะพามาบอกเล่ารายละเอียดแล้วก็เจาะลึกจริงครับกับหนึ่งในทีเด็ดเมืองไทยนะครับใหม่เอี่ยมล่าสุดเลยที่หัวหินนั่นเองคุณต้องใช้คำว่าเป็น Asia's First Water Jungle
ใช่ครับหัวหินเนี่ยด้วยความที่เป็นหมู่บ้านประมงเก่า เราอยากสร้างอะไรที่มันเป็นแลนด์มาร์คของหัวหิน แล้วล้อไปกับเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์เก่าๆ
อ่าฮะ อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นคำสมาสนธิของคำว่าวนากับนาวาที่แปลว่าป่าและหมู่บ้านเรือประมง
อ่า
มันก็เลยกลายเป็น water jungle ออกมาครับฉะนั้นการดีไซน์ส่วนใหญ่ก็คือเป็นน้ำกับป่า
อ่าฮะ
การดีไซน์ของเรื่องสไลเดอร์ที่ต้องบอกว่านำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ
ครับ
สิบเก้า เครื่องเล่นทั้งหมดเนี่ยผู้ผลิตที่ทำให้กับเราเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็คือ White Water นะครับ
อือหือ
เขามาดีไซน์ให้แล้วเขานำตัวต้องบอกว่าทีเด็ดทั้งหมดของเขา หรือว่าเรียกว่าตัวที่เป็นค่อนข้าง extreme แล้วก็มีความเสียวสูงที่สุดละกัน
ครับ
มาลงที่เมืองไทยทั้งหมดเลยครับ สิบเก้า ตัว
ในเรื่องของความปลอดภัยเป็นระดับสากล
ใช่ครับ ก็คือจะมีทั้ง White Water นะครับ ที่เป็นบริษัทที่ดูแลเกี่ยวกับเครื่องเล่นทั้งหมดรวมถึงความปลอดภัยนะครับ
ครับ
เราใช้ Bell Collins ในการดูแลเรื่องเกี่ยวกับ Landscape เรื่องของธีมคอนเซปต์ทั้งหมด
อือหือ
สิ่งที่พิเศษกว่าที่อื่นนอกจากเครื่องเล่นแล้วคือความปลอดภัย
ครับ
นะครับ lifeguard ทุกคนในพื้นที่ทั้งหมดของสวนน้ำถูก train โดย Ellis and Associates คือเป็นบริษัทที่ train lifeguard ระดับโลก
อืม
ต้องบอกเราดูแลถึงชีวิตนะครับ ดูแลเรื่องสุขภาพ ดูแลเรื่องความปลอดภัยของลูกค้าทุกคนที่มาเที่ยว เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เครื่องเล่น เรื่องของ soft skill หรือ human ของเราเนี่ยครับ ก็ตั้งใจโดยเฉพาะกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ก็คือพูดง่ายๆเดินหลุดเข้ามาปุ๊บเราดูแลหมด
ใช่ครับ
ทีนี้มาถึงไฮไลท์แต่ละอันสิบเก้าเครื่องเล่น
ได้ครับ ครับ
อะไรเด็ดๆมากเพราะดูแต่ละอันนี่แบบว่า เสี่ยวทั้งนั้น
แบ่งเป็น สอง ส่วนแล้วกันนะครับ
<laughs> ครับ
ถ้าด้านนอกเราจะมี Flow Rider นะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีตัวปีนผาจำลองกับปีนภูเขาเชือกนะครับ
ครับ อ่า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 
แต่ถ้าข้างในเด็ดจริงๆคือตัวนี้ครับ ชื่อ Abyss นะครับ เป็น Family Ride คือขึ้นตั้งแต่ สี่ถึงหก คน
ครับ
คุณลงมาตามท่อ ถึงเวลามันจะทิ้งดิ่งลงมาในท่อใช่ไหมครับ แล้วมันจะไปเหวี่ยงในกรวยรูปที่เราเห็น cylinder ตัวนี้ครับ
ครับ
ขึ้นลงขึ้นลงความสนุกของมันคือ ตอนที่มันเหวี่ยงเนี่ยครับทั้ง หก คนมันจะหลุดทุกอย่างมาหมดเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันก็ตามทุกคนจะต่อยมาหมด ตัวนี้คือตัวที่เป็น Family ที่ดีที่สุดกับบูมแมรงโก้ด้านหลังนะครับเป็นหก
ครับผม
ท่านเหมือนกัน อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นสไลเดอร์ที่ยาวที่สุดในในประเทศไทย สอง คือลงมาด้วยความเร็วสูงมากแล้วพอมันลงมาครับมันจะขึ้นไปถึงเกือบปลายทางแล้วค่อยทิ้งดิ่งลงมา
อื มมันเป็นสไลเดอร์ที่มีอุปกรณ์
ใช่
หรือมีพาหนะเล็กๆอยู่ด้วยไม่ได้ทิ้งตัวดิ่งแต่ว่าถ้าอยากจะทิ้งตัวดิ่งๆต้องด้านนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าอยากเล่น body slide เราเรียกว่าเล่นด้วยร่างกายเรานะครับ
ครับ
จะมี สอง ตัวก็คือตัว free fall สีม่วง ความเร็วสูงมากลงที่องศาที่ แปดสิบ องศานะครับ กับ Aqua Loop ตัวสีฟ้า
อ่าฮะ
ประตูเปิดแต่เป็นประตูใส แล้วคุณถูกทิ้งลงมาด้วยแรงโน้มถ่วงของตัวร่างกายคุณเองส่วนโซนตรงนี้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
เราก็จะมี Lazy River
ครับ
ก็คือยาวที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ สี่ร้อย กว่าเมตรนะครับ
อ่าฮะ
เราเรียกว่า Tower A Tower B นะครับ B ก็จะเป็น Family Group ถ้า A จะเป็น Body Slide หรือเล่นแค่ หนึ่งถึงสอง คน Rattler จะมี mechanic คล้ายๆของ Abyss แต่ที่มันสนุกเพราะมันนั่ง สาม คน ข้อหนึ่งที่เราเน้นมากคือ
ครับ
ชุดที่แต่งขึ้นไปเล่น กับ สอง คือความปลอดภัยของลูกค้า เพราะฉะนั้นการ safety ของเราเริ่มตั้งแต่ก่อนที่คุณจะเริ่มเข้าไปเล่นแล้ว
ซึ่งที่ผ่านมาคนไทยอาจจะคุ้นเคยว่าดูในเรื่องของวัยอายุเท่าไหร่ยังไงไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอายุถึงจริงแต่ว่าน้ำหนักไม่ได้จริงๆอ๋อโอเคต้องบอกว่าที่นี่เป็นหนึ่งในทีเด็ดเมืองไทยจริงๆนะครับตั้งแต่เริ่มมีบอกว่าจะมีสวนน้ำที่มันเป็น
ใช่ครับ ขออนุญาตครับ
park สไตล์ jungle แบบนี้เกิดขึ้นที่หัวหินครับก็เป็นที่จับตามองครับเพราะบอกว่าในเรื่องของการออกแบบครับเรื่องของเครื่องเล่นนะครับความท้าทายเป็นระดับโลกจริงๆแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยคนไทยส่วนหนึ่งแต่ว่าต่างชาติเยอะมากเนาะมีความพิเศษเพิ่มเติมครับมีเรื่องราวของเทคโนโลยีด้วยตรงนี้
ครับ ใช่ครับ อันนี้คือ อาร์ เอฟ ไอ ดี มันเป็นตัวแทนหมดเลยตั้งแต่เป็นตัวแทนตั๋ว เป็นตัวแทนเงินสดในกระเป๋าของคุณ
อืม
เป็นตัวแทนกุญแจการเปิดล็อกเกอร์เรารับด้วย
ครับ
wristband ตัวนี้เท่านั้นนะครับ
อืม
อันนี้คือเราดีไซน์มาเพื่อให้ลูกค้าคนหนึ่งเมื่อคุณวางกระเป๋าเข้าไปในล็อกเกอร์เรียบร้อยแล้ว สบายแล้ว หน้าที่ของคุณคือเดินเล่นและมีความสุขที่สุด การที่เราสร้างสวนน้ำขึ้นมาในหัวหินตรงนี้นะครับ เราอยากจะให้มันกลายเป็นหนึ่งใน Family Entertainment
ครับ
ถ้าคุณมากับครอบครัวทั้งครอบครัวแล้ว คุณสามารถใช้เวลาอยู่กับเราได้ทั้งวัน สอง คือเราอยากให้คนที่มาหัวหินรู้สึกมีความสุข ได้เล่นได้เขาเรียกอะไรครับ ได้ปลดปล่อยกับครอบครัว ได้มีความเป็น Family มากขึ้น ทำให้สวนน้ำวานานาว่านะครับ น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์กับสถานที่ท่องเที่ยว
นะครับนี่แหละครับคือหนึ่งในทีเด็ดเมืองไทยครับที่เพิ่งเกิดขึ้นที่หัวหินแต่บอกว่ากระแสมาแรงมากแล้วก็กลายเป็นที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับสมกันแล้วกับคำว่าทีเด็ดเมืองไทยนะครับขอบพระคุณมากครับคุณเพชรครับ
นะครับ ครับขอบคุณครับ
นี่แหละครับคือหนึ่งในทีเด็ดเมืองไทยครับที่เกิดขึ้นที่หัวหินวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสกันนะครับพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราไปติดแท็กกับทีเด็ด Luxury กันครับ และช่วงนี้นะครับกับทีเด็ด Luxury ครับที่ผ่านมานะครับนักท่องเที่ยวก็พยายามจะเสาะแสวงหาสถานที่สวยๆนะครับบรรยากาศดีๆร้านอาหารที่รสชาติเด็ดๆโดนใจไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่ว่าณปัจจุบันครับยังมีอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนพยายามแสวงหานั่นคือร้านกาแฟครับร้านกาแฟนอกจากจะต้องบรรยากาศดีกาแฟรสชาติเยี่ยมแล้วยังมีอีกหลากหลายอย่างครับที่เป็นมนต์เสน่ห์แล้ววันนี้ทีเด็ด Luxury ครับจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับกาแฟหอมๆแล้วก็กาแฟรสชาติดีๆที่จังหวัดเชียงรายครับ ร้านชีวิตธรรมดาตั้งอยู่ริมแม่น้ำกกให้บรรยากาศสบายๆอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายมากนักการตกแต่งร้านและสวนจะเป็นสไตล์อังกฤษครับมีของสะสมน่ารักน่ารักจากทั่วทุกมุมโลกวางอยู่แทบทุกมุมของร้านจึงการันตีบรรยากาศได้ว่าทุกมุมน่ารักและก็น่านั่งไปหมดครับ ต้องบอกว่าเป็นร้านกาแฟสุดฮิตมากๆไม่ใช่แค่คนเชียงรายครับคนกรุงเทพมาก็ต้องมาที่นี่เข้าไปเช็คได้เลยนะครับในโซเชียลมีเดียนะครับ Instagram Facebook นะครับถ้าแท็กเข้าไปชีวิตธรรมดาจะบอกว่ามีคนแบบลงโค้ดเยอะมากๆนะครับคนที่อยู่เบื้องหลังร้านสวยๆเมนูน่ารักน่ารักทั้งหมดนะครับอยู่ตรงนี้แล้วพี่อ้อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมน่าจะมีโดนถามมาเยอะแล้วแหละว่าทำไมถึงตั้งชื่อชีวิตธรรมดา
ค่ะ จริงๆแล้วเป็นชีวิตธรรมดาส่วนตัวค่ะ เป็นของพี่กับแฟนที่เราแบบตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่เชียงราย
อือหือ ครับ
เพราะว่าเป็นเมืองน่ารักเมืองอบอุ่น
ครับ
ตัดสินใจมาใช้ชีวิตธรรมดา แต่เป็นชีวิตธรรมดาที่พิเศษ ให้ทุกวันมีความสุขที่นี่
อืม
ก็เลยใช้ชื่อนี้ค่ะ
ครับผม ครับผมณปัจจุบันก็เลยกลายเป็นแบบที่สุดฮิตที่คนมาเช็คอินมาถ่ายรูปเริ่มจากอยากเป็นร้านกาแฟก่อน
ใช่ค่ะ ชอบทำขนม
ครับ
ชอบดื่มกาแฟ ชอบทำอาหาร
อือหือ
ค่ะ แล้วก็หาที่มาได้ที่ตรงนี้เป็นทำเล แล้วก็มาเปิดร้าน
วางคอนเซปต์ไว้ไว้ตั้งแต่แรกไหมครับว่าแบบการตกแต่งต้องสไตล์นี้อาหารต้องเสิร์ฟแบบนี้ด้วยแบบถ้วยโถโอชามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งใจค่ะเพราะว่าแบบเริ่มสะสมของแล้วก็มีความรู้สึกว่าของสะสมพวกนี้โดยปกติคนจะไม่ค่อยอยากใช้
อือหือ
มันจะทำให้อร่อยขึ้นนะคะ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ ทำให้กาแฟรสชาติดีขึ้น ชารสชาติดีขึ้น ชีวิตสั้นอยากให้แบบเต็มที่ใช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 ่
ให้คนอื่นได้แชร์ในสิ่งแบบนี้บ้างครับผมและปัจจุบันต่อยอดออกมาเป็นสปา
จริงๆแล้วสปาก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ที่เคยทำมาก่อนเป็น spa manager ค่ะ
อืม
ก็เลยมีความชอบในศาสตร์เกี่ยวกับการนวดด้วย
ครับ
ทำร้านกาแฟแล้วก็เลยสปาก็คือชอบด้วยเหมือนกัน ก็เลยเอามาอยู่ด้วยกัน
ครับผม
ตื่นเช้ามาก็ได้อยู่กับสองสถานที่ที่ชอบทั้งสองที่อะค่ะ
ที่ตัวเองรักเนอะและทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมนะครับคิดว่าเพราะอะไรทำให้ชีวิตธรรมดากลายเป็น
ใช่ใช่
ที่รักของแบบทั้งคนกรุงเทพชาวต่างชาติอะไรก็มาทุกคนก็อยากจะมาที่นี่
ค่ะ น่าจะด้วยตัวสถานที่แล้วก็เหมือนที่น้องบอกไม่ว่าจะเป็นอาหารขนมแล้วก็คือคัดสรรตั้งใจตั้งใจอย่างเต็มที่ให้ลูกค้าได้ทานของอร่อยมีคุณภาพ ตั้งใจจริงๆอยากให้ลูกค้ามาแล้วก็มีชีวิตธรรมดาที่พิเศษอะค่ะ
Every time I see you falling, I get down on my knees and pray. I'm waiting for that final moment. You said the words that I can't say.
ที่นี่คือเรียวกังคาเฟ่ครับร้านกาแฟสุดฮิตอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดเชียงรายครับผมชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นขนาดนี้แน่นอนครับได้แรงบันดาลใจมาจากความเป็นญี่ปุ่นครับและตัวชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นเรียวกังนั่นคือการพักสไตล์หนึ่งของญี่ปุ่นที่นี่นอกจากเป็นร้านกาแฟแล้วเขาก็เปิดให้พักด้วยนะครับ เรียวกังคาเฟ่ตั้งอยู่ในบรรยากาศของท้องนาท่ามกลางกลิ่นไอวัฒนธรรมญี่ปุ่นทำให้คุณรู้สึกเหมือนได้จิบกาแฟหอมๆอยู่ในหมู่บ้านชนบทแดนซามูไรนอกจากรูปแบบร้านที่โดดเด่นแล้วนะครับเมนูอาหารและเครื่องดื่มของที่นี่ก็มีความเป็นเอกลักษณ์แตกต่างกับร้านกาแฟอื่นๆเช่นเดียวกันครับเหมือนไม่ได้อยู่เมืองไทยเลยครับนึกว่าอยู่ญี่ปุ่นเมืองไหนสักเมืองหนึ่งเลยนะครับผมต้องบอกว่าแรงบันดาลใจมาจากสาวคนนี้ครับคุณน้องนั่นเองสวัสดีครับใช้ชื่อเรียวกังจริงๆอะไรมันเริ่มก่อนระหว่างเรียวกังหรือระหว่างคาเฟ่
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ เราชอบญี่ปุ่นแล้วเราชอบไปนอนเรียวกังคือไปญี่ปุ่นทุกครั้งต้องไปนอนเรียวกังอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออถ้าเกิดเราได้ใช้ชีวิตอยู่ในเรียวกังอย่างที่เราชอบเนี่ยก็น่าจะดี
ครับ อือหือ ครับผมเรียวกังที่ว่าก็คือการพักในการการนอนในอีกหนึ่งแบบที่เป็นแบบญี่ปุ่นจริงๆก็คือห้องมันจะไม่ได้กว้างมากเข้าไปก็จะเป็นเสื่อแบบนี้มีตาตามิให้นะครับแล้วก็ทุกคนก็จะเอาแล้วนอนตรงไหนนะครับก็คือเปิดเข้าไปปุ๊บเขาก็ช่วงที่เราไปกินมื้อเย็นเขาก็จะเก็บที่นั่งแล้วก็จะเอาที่นอนมาปูให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะของเราก็เป็นแบบนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าวัฒนธรรมเขาจริงๆเขาคล้ายคลึงกับบ้านเรานะคะแล้วก็ที่เชียงรายเนี่ยอากาศคล้ายคลึงกับที่ญี่ปุ่นมาก
เป็น inspire มาจากญี่ปุ่นแรงบันดาลใจจากญี่ปุ่นแต่ฝีมือของคนไทย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของคนไทย
ร้านกาแฟ
ค่ะ
ต้องบอกว่าแบบเป็นร้านกาแฟสุดฮิตอีกหนึ่งแห่งของเชียงรายเลย
ก็ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
มีความพิเศษยังไงแตกต่างจากร้านกาแฟทั่วไปเพราะแบบมีสูตรต่างๆที่แบบผสมผสานระหว่างกาแฟทั้งของฝั่งอเมริกากาแฟญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้
ว่าเราอยากสร้างอะไรที่แตกต่างร้านกาแฟในเชียงรายเยอะมากนะคะมีประมาณสามร้อยขึ้นทีนี้เราจะทำยังไงให้เราเพิ่งมาทีหลังเขาและเราเป็นที่รู้จักและคนมานั่งสบายใจ
ครับ ครับ
หนึ่งก็คือวิวทิวทัศน์เป็นทุ่งนาสองก็คือ signature ของร้านความที่ว่าเราตั้งชื่อร้านเป็นเรียวกังแล้วเราแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้น signature ของร้านเนี่ยเราก็คือนำวัตถุดิบบางอย่างมาจากญี่ปุ่นเลยเราเลือกเกรดที่เราทานอ่าแค่นั้นเองค่ะ
คือถ้าเราเลือกของดีเรากินของดีเราก็อยากให้ลูกค้ากินของดีด้วยตัวไหนบ้างเด่นๆที่พูดมา
ใช่ค่ะ จะเป็นเรียวกังลาเต้ก็คือเป็นชาเขียวใส่ลาเต้นะคะอันที่แปลกก็คือเป็นฮอกไกโดฮาเซลนัทมีไอศครีมนมฮอกไกโดแล้วก็ราดด้วยช็อตกาแฟ
ครับ และนี่คือทีเด็ด Luxury นะครับที่พาคุณผู้ชมมาหอมกลิ่นกาแฟ และก็จิบกาแฟในท่ามกลางบรรยากาศสบายๆที่จังหวัดเชียงรายครับบอกแล้วนะครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองไทยยังมีอีกหลากหลายรูปแบบที่ Luxury แล้วก็ Unseen ทีเด็ด Luxury จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสครับรวมถึงคุณผู้ชมนะครับสามารถร่วมแชร์ประสบการณ์การท่องเที่ยวแบบ unseen นี้ได้นะครับเจอท่องเที่ยวที่สวยงามอย่าลืมถ่ายรูปลงโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับแล้วก็ติดแท็กมาที่ทีเด็ดเมืองไทยด้วย at sign ทีเด็ดเมืองไทยหรือว่าแฮชแท็กทีเด็ดเมืองไทยครับคุณผู้ชมที่โชคดีเรามีเสื้อทีเชิ้ตทีเด็ดเมืองไทยส่งตรงให้ถึงบ้านเลยครับ คำคมทีเด็ดปิดท้ายในสัปดาห์นี้นะครับมาจากมารายแครีครับนักร้องดีว่าระดับโลกครับเธอบอกว่าไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามในชีวิตขอร้องว่าอย่ายอมแพ้ Whatever you are going through in your life, don't ever give up นั่นเอง ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจาก Esprit ด้วยนะครับ และขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตาม กลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับเรื่องราวความเด็ดรอบเมืองไทยในทีเด็ดเมืองไทย สวัสดีครับ
Hey girl. Yep, she's here. You're not gonna believe this. She's wearing exactly what you were wearing last week. No, I'm, no, I'm serious. Would I joke about that? Please.